ปวดท้องจังเลย หนูหิว อยากกิน พิซซ่าสุดโปรด กินไม่ได้ถ้าเอลลี่ยังร้องไห้อยู่ สวัสดีทุกคนฉันคือพี่แดน เอลลี่พี่ไปหาแล้ว มาอ่านหนังสือกัน โอ้เสียงร้องไห้ดังมาก สวัสดี ฉันคือย่า ย่าทนไม่ได้เมื่อหลานสาวร้องไห้ด้วยความหิว เอลลี่ย่ากำลังไปแล้ว ผลงานชิ้นใหม่ของฉันพร้อมแล้ว โอ้ไม่นะหนูน้อยเอลลี่ร้องไห้อยู่ ฉันคือเชฟ ฉันทำอาหารเก่งมากๆ ต้องรีบไปหาเธอ หนูหิว หิว ทุกคนมากันแล้ว งานมาเริ่ม challenge ทำอาหารกันเลย มันต้องสนุกมากแน่ๆ หนูวาดรูปแรกเสร็จแล้ว และมันก็คือโดนัท ทุกคนทำได้ไหมคะ โดนัทอร่อยมากๆ หนูชอบมันสุดๆ มาเริ่มกันเลย แค่ห้านาทีก็พอ เราทุกคนทำได้ พี่ทำได้แน่นอน คุณย่าทำอะไรฮะ ย่าจะใส่โดนัทในน้ำมันร้อนๆเพื่อทอดให้สุก ขอน้ำมันได้ไหมฮะ เย่ ตอนนี้มาทำโดนัทกัน เทน้ำมันใส่กระทะเยอะๆ จากนั้นก็เปิดเตาแรงสูงสุด และรอให้มันอุ่นจนร้อน เรื่องนี้ต้องจบไม่สวยแน่ อะไรนะ เทโดนัทลงไปในน้ำมัน แดนระวังด้วย ไม่นะ น้ำมันกระเด็น ร้อนนะ หยุดสิ ช่วยด้วย เอากระทะออกไปดีกว่า มันจะได้ไม่เผาอีก แดนอย่าทำแบบนี้นะเรากลัวมาก ทำตัวดีๆสิ ส่วนโดนัทของย่าก็สุกแล้ว แค่ต้องเอามาใส่จาน โดนัทที่สมบูรณ์แบบ สิ่งที่เอลลี่ต้องการ ทีนี้ก็โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่ง สวยงาม ลองได้แล้วล่ะ เดี๋ยวฉันแสดง masterclass ให้ทุกคนได้ดู ใช้มีดผ่าโดนัทออกเป็นสองส่วนในครั้งเดียว สมบูรณ์แบบ ทีนี้ก็ใส่ไส้ในโดนัท เอาส่วนด้านบนออก เหลือไว้แค่ส่วนล่าง แล้วก็เบียบน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ลงไป เมื่อโดนัทเต็มไปด้วยน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่แล้ว ทีนี้ก็ประกบอีกส่วนของโดนัทได้ สมบูรณ์แบบ ทีนี้เรามาทำน้ำตาลเคลือบโดนัทกัน มันง่ายมาก แบ่งสกิทเทิลส์ตามสีในชามเล็กๆ พอเสร็จแล้วก็ถึงเวลาของช็อกโกแลต เราจะละลายไว้ช็อกโกแลตกัน ละลายในห่อได้เลย ทีนี้ก็ตัดปลายถุงออก แล้วก็บีบช็อกโกแลตใส่ชามที่มีสกิทเทิลส์อยู่ พอทุกชามมีช็อกโกแลตแล้ว จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน ให้สกิทเทิลส์ผสมกับสีของไวท์ช็อกโกแลต แล้วเราก็ได้น้ำตาลเคลือบที่สวยงาม แล้วก็จุ่มโดนัทลงไปได้ ดูนี่สิโดนัทออกมาสวยแค่ไหน สวยงามมาก และแน่นอนโดนัทต้องการ sprinkle หลากสีด้วย เท่านี้โดนัทก็ดูน่ากินสุดๆ เอาโดนัททั้งหมดมาใส่จานได้ สมบูรณ์แบบ นี่ต้องเป็นโดนัทที่สวยที่สุดในชีวิตของเอลลี่อย่างแน่นอน
Oh my.
วิเศษ ทำยังไงดีอะ โอ้รู้แล้ว ฉันต้องการที่เผาของเชฟ ต้องแอบขโมยไปอย่างเงียบๆ ฉันหยิบมาได้แล้ว สิ่งนี้ช่วยฉันในการละลายชีสได้อย่างสมบูรณ์แบบ นี่มันคนละเรื่องเลยไร้ที่ติ ละลายชีสเสร็จแล้ว
Oh my god.
ทีนี้ก็เอามันขึ้นมา มันทำให้ฉันนึกถึงสลาม นุ่มหนืด เจ๋งจัง ตอนนี้เราจะปั้นเป็นลูกบอลกลมๆ แล้วก็มีรูตรงกลางเหมือนโดนัท ต่อไปฉันต้องการเกล็ดขนมปัง ชีโตสจะเป็นเกล็ดขนมปังที่ยอดเยี่ยมให้โดนัท เราแค่ต้องทุบมันให้แหลก โอ้โหฮ่าสนุกจังเลย หลานชายบางทีไม่ควรทุบชีโตสให้น่าสงสารขนาดนั้น ย่ายังไม่เข้าใจเลยนี่มันต้องเจ๋งเกินจริง ทีนี้ก็เทผงชีโตสใส่ชาม และเอาโดนัทชีสไปคลุกกัน เรียบร้อย ทีนี้เราต้องการกระดาษฟอยล์ใช้กระดาษฟอยล์ห่อโดนัทชีส จากนั้นก็วางมันบนเตาร้อนๆแล้วก็รอให้สุก วิธีนี้ใช้เวลาไม่นานหรอก แป๊บเดียวเท่านั้น สุดยอดพร้อมแล้ว เอาโดนัทออกจากเตา ค่อยๆเอากระดาษฟอยล์ออก โอ้ย ร้อนจังเลย โดนัทพร้อมแล้ว ต้องทำเพิ่มอีกสองสามอัน เจ๋งซ้ำเสร็จแล้ว เอลลี่ได้เวลาลอง เอาว้าวโดนัททั้งหมดดูน่ากินมากๆ หนูชอบ มาลองอันนี้กันก่อนละกัน อืม มันทำมาจากชีส แต่ทำไมโดนัทถึงเผ็ดจังอะเออไฟกำลังลุก แต่มันอร่อยมาก เก่งมากพี่ชาย ตอนนี้มาลองโดนัทจานนี้กัน อืม อืม ก็ไม่เลวนะ แต่ไม่มีอะไรแปลกใหม่อะอย่าพยายามแล้วจ้ะ แล้วนี่คืออะไร โอ้โห โดนัทสีสันสดใส สวยมากๆเลย อยากลองแล้ว มันสดใสสุดๆ โอ้อร่อยมากๆด้วย หนูชอบมากเลย เชฟ นี่เป็นโดนัทที่สมบูรณ์แบบ และมันคือสิ่งที่หนูต้องการ ฮะ ตอนนี้หนูจะเลือกผู้ชนะ ไม่ต้องคิดเสียเวลาด้วย เชฟชนะ นี่มันดีที่สุดโดนัทอันนี้ ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องชนะ ทุกคนสนใจทางนี้ นี่คือเรื่องใหม่ของหนู ครั้งนี้หนูต้องการไข่ดาว มาเริ่มทำอาหารกันเลย
Oh.
ไข่ดาวเหรอ ฮะ ง่ายมาก เลือกได้ดีหลานละเจ๋งเลยน้องสาวพี่พร้อมลงมือแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูเหมือนจะโยนสูงเกินไป เออ ตกลงมากระทะพอดี ตั้งใจไว้อย่างนั้นแหละ ช่างเถอะ เปลือกทำยังไงดี เอ้ยไข่มันเป็นเมือก อย่าแหยง เอาเปลือกออกก่อน ต่อไปเราก็มาทอดไข่กันมันกำลังสุกแล้ว แดนแล้วย่าจะสอนให้นะ ไข่ดาวเป็นจานที่ง่ายที่สุดของการทำอาหาร แค่ลองเทน้ำมันเล็กน้อยในกระทะ แบบนี้จากนั้นก็เอาไข่มาเราต้องตอกไข่ด้วยนี่เป็นเรื่องง่ายเช่นกัน
Nice.
จากนั้น ตอกไข่ใส่กระทะ และก็รอให้มันสุก ค่อยๆตักออกมาอย่างระมัดระวัง และก็วางใส่จานเท่านี้ก็เรียบร้อย น่าเบื่อเป็นบ้า แดนอย่าไปฟังคุณย่านะ แสดงสูตรที่เฉพาะให้ดู มีแค่ฉันคนเดียวที่รู้เอาไข่มาตอกและแยกไข่ขาวออกจากไข่แดง เยี่ยมมากทีนี้ตีไข่ขาวจนฟูและมียอดอ่อนต้องใช้เวลาเล็กน้อย แต่เราทำสำเร็จแน่นอน มาเร่งความเร็วกัน สมบูรณ์แบบ ออกมาสวยงาม ทีนี้เอาไข่ขาวที่ฟูฟ่องมาใส่ในถุงขนม ต่อไปก็บีบไข่ขาวลงบนถาดอบเป็นรูปก้อนเมฆ ดูสิมันสวยแล้วก็น่ารักแค่ไหน เอาก้อนเมฆเข้าเตาอบกัน ทีนี้ก็รอสักครู่เพื่อให้มันสุก ขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลาเล็กน้อย เท่านี้ก็เสร็จแล้ว เอาไข่ขาวก้อนเมฆออกมาได้ มันต้องอร่อยมากแน่นอน ตักใส่จาน ตักไข่แดงใส่ด้านบน
Oh.
ต่อไปฉันจะหั่นชีสให้เป็นเส้นเล็กๆ มันง่ายมาก ดูและจำไว้นะ ทีนี้ก็ไปจัดวางให้เหมือนกับแสงอาทิตย์กำลังส่องสว่าง ต่อไปเรามาหั่นผักสลัดกันให้เป็นเส้นเล็กๆด้วย หยิบมากำหนึ่งแล้วเอามาจัดจาน ต่อไปเราจะใช้บรอกโคลีมันอร่อยมากๆ ดอกเดียวก็พอแล้ว มันจะเป็นดอกไม้เล็กๆมาสนามหญ้า ต่อไปใช้มะกอก ฉันชอบมันมากๆ หั่นมะกอกเป็นวง และก็ผ่าครึ่ง ทีนี้เราก็มีนกที่น่ารัก อาหารของฉันเอามาเป็นภาพวาด เป็นไงล่ะ โอ้โห มันเจ๋งมากเลยเชฟ สุดยอด เกิดอะไรขึ้นเนอะโอ้ไม่นะ ไข่ดาวของฉันไหม้หมดแล้วฝันร้ายชัดๆ ออกมาด่วนเลย ให้ตาย ไม่เป็นตอตะโก คงต้องเสิร์ฟสิ่งที่มี กินให้อร่อยนะเอลลี่ ยูฮูไข่ดาวเสร็จแล้ว นี่มันถ่านหรือเปล่าเนี่ย ดูไม่เหมือนไข่ดาวแสนอร่อยเลยอ่ะ หนูไม่อยากลองมันด้วยซ้ำแต่ก็ต้องทำ แย่น่าขยะแขยงหนูไม่ชอบอาหารจานนี้ เอา dislike ไปเลย โอ้ว้าวจานนี้นี่สวยงาม เป็นภาพและพระอาทิตย์จากไข่ เยี่ยมไปเลยน่าลอง โอ้อร่อยอ่ะ แต่นี่คืออะไร อี อย่าแยง มันเป็นอะไรที่แย่มาก หนูไม่ชอบ วันนี้จะมีอะไรอร่อยบ้างไหมเนี่ย บางทีนี่อาจจะอร่อย โอ้โห
Oh my.
นี่มันวิเศษไปเลย หนูจะกินให้หมด มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ หนูตัดสินใจแล้ว ไข่ดาวของคุณย่าชนะ โอ้เย่ย่าชนะ ดีใจจังเลย โอ้หลังย่า ย่าไม่เป็นไร
Look.
คุณย่าแดนเอลลี่วาดรูปแล้วนะ ใช่แล้วค่ะ ครั้งนี้หนูต้องการแซนด์วิช ทุกคนทำได้ไหม หนูรออาหารที่อร่อยของทุกคนอยู่ หวังว่าทุกคนจะทำได้ งั้นก็มาเริ่มกันเลย ย่ามีไอเดียดีๆแล้ว ย่าต้องการชีส นี่แหละเหมาะมาก หั่นชีส เป็นชิ้นที่สมบูรณ์แบบ ต่อไปก็แบ่งครึ่ง และทีนี้ย่าต้องการขนมปัง วางแฮมและก็ชีสบนขนมปัง เราจะทำหลายๆชั้น เพื่อทำให้หนูน้อยเอลลี่พอใจ และสุดท้ายประกบด้วยขนมปังอีกแผ่น ทีนี้ก็เทน้ำมันใส่กระทะเพื่อทอด เยี่ยมมาก เป็นไปตามที่ย่าต้องการ เอลลี่ต้องดีใจแน่นอน พลิกกลับด้าน ชีสเริ่มละลายแล้ว ทีนี้ก็เอาออกจากกระทะได้ แซนด์วิชของเอลลี่พร้อมแล้วจ้า หวังว่าเธอจะชอบสูตรของย่า มันคือแซนด์วิชแสนอร่อยกับไส้ และหลานของย่าจะไม่หิวอีกต่อไป ดูสิว่าน่ากินแค่ไหน ฮ่าฮ่า ดูนี่สิออกมาสวยงาม โอ้ ฉันมีไอเดียเหมือนกัน ขนมปังน่าเบื่อเกินไป ฉันอยากทำบางอย่างที่น่าสนใจและก็อร่อยจริงๆ มาใช้ช็อกโกแลตกันเถอะ เอาห่อออก ต่อไปฉันต้องการนูเทลล่า โอ้ โทษค่ะคุณย่า ผมไม่ได้ตั้งใจ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ จริงด้วย ตักนูเทลล่าบนช็อกโกแลต แล้วก็เกลี่ยให้ทั่ว อืม อร่อยจังเลยอะ
Oh.
คุณย่าฝากถึงด้วยฮะ ตอนนี้ฉันต้องการมาร์ชเมลโล่ เอามาร์ชเมลโล่ออกมา สมบูรณ์แบบ วางบนนูเทลล่า ทีนี้ก็ประกบด้วยช็อกโกแลตอีกแท่งหนึ่ง ตอนนี้ฉันต้องการใส่เยลลี่ลงไปด้วย เพราะมันอร่อยมากๆ ใส่ลงไป สุดยอดออกมาสวยงาม ตอนนี้ฉันต้องการเจลหวานหวาน มันก็อร่อยมากเหมือนกัน ฉันมีตั้งหลายรสแน่ สตรอเบอรี่และก็แอปเปิลและบลูเบอรี่ เลือกอันไหนดีนะ เออช่างเถอะ เอาทุกรสเลย บีบลงไปบนแซนด์วิช ไหลออกมาได้น่ากิน ทีนี้ฉันต้องการลูกกวาดโป๊ะแปะ มันส่งเสียงสุดซ่าบนลิ้นนะเดี๋ยวนี้สิเจ๋งใช่ไหมฮะ ใช่แล้วไม่ธรรมดา แน่นอนฮะ ทีนี้ก็โรยลงไปบนแซนด์วิช ต้องเป็นแซนด์วิชที่เจ๋งสุดๆ น้องเอลลี่ต้องชอบมันแน่นอน ปิดด้านบนด้วยช็อกโกแลตอีกแผ่นก็พร้อมแล้ว เชฟเป็นยังไงบ้าง เหมือนฉันดูหนังสยองขวัญอยู่ ทีนี้จะแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าแซนด์วิชของมืออาชีพจริงๆเป็นยังไง ฉันไม่ต้องการกระทะ ฉันใช้เครื่องปิ้งขนมปัง ใส่ลงไปแล้วก็รอสักพัก โอ้ ขนมปังปิ้งของฉันพร้อมแล้ว ตอนนี้ฉันต้องการผักสลัดที่ดีที่สุด และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ฉันมีอยู่แล้ว วางใบผักกาดลงไป ต่อไปฉันต้องการมะเขือเทศ ฉันสามารถหั่นพวกมันทั้งหมดได้ในครั้งเดียวยะ ทีนี้ก็ดูมะเขือเทศ ตกลงมาบนแซนด์วิชของฉัน เจ๋งอะแน่นอนอยู่แล้วจะเป็นอย่างอื่นได้ยังไง ทีนี้เอาหอยทากมา มันเป็นสิ่งที่อร่อยที่สุดในโลก ใส่หอยทากลงบนแซนด์วิช แอลลี่ต้องชอบแน่ๆความสร้างสรรค์ของฉัน ต่อไปเอาขากบมา วิเศษ ฝันร้ายชัดๆ คุณย่าช่างไม่เข้าใจอะไรเลย ก่อนอื่นเราต้องทำขากบให้สุก เอาไปย่างกัน ฉันคิดว่าสุกได้ที่แล้ว เอามันออกมา ดูสิว่ามันน่ากินแค่ไหน ใส่ในแซนด์วิช สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือบลูชีส มันมีกลิ่นเหม็นสำหรับพวกคนที่ไม่เข้าใจ แต่สำหรับฉันมันมีกลิ่นของความหรูหราและความมั่งคั่ง มันคือชีสที่อร่อยมากๆ ประกอบขนมปังชิ้นที่สอง โวล่า ทุกอย่างพร้อมแล้ว เอลลี่อย่าไปฟังพวกเขานะ เธอต้องลองด้วยตัวเอง แซนด์วิชทั้งหมดดูเจ๋งจริงๆเลย โอ้อันนี้ดูไม่ธรรมดาสุดๆ อะไรอยู่ข้างในนะ เหมือนหอยอะไรสักอย่าง หนูจะกินได้ยังไงเนี่ย แย่ที่สุด เชฟจะวางยาพิษหนูเหรอ มาลองสักคำ โอ๊ย นี่มันเลวร้ายที่สุดเลย ขากรอบว่ะแย่ที่สุด หนูไม่ชอบเลย แล้วนี่คืออะไร ดูสวยจัง มาลองกัน อืม ชีสยืดยืด อร่อยมากๆ คุณย่า หนูชอบจานนี้ ย่าเก่งมากเลย เอาไลค์ไปเลย และจานนี้ล่ะ ไม่อยากจะเชื่อ หนูมีความสุขมากๆ พี่ชายทำสิ่งที่อร่อยเกินบรรยาย มันคือแซนด์วิชหวานๆ หนูพอใจมากๆ พี่แดน พี่ชนะ นี่มันอร่อยสุดๆ ครั้งนี้ฉันเก่งที่สุด เย้